ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ ก็มาดูต้นที่อยู่ทางออกนะครับซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้น้ำมันอยู่ปลายสายนะครับเนี่ยอยู่ปลายสายมันมันไม่ค่อยหมุนนะครับ ก็เลยเสริมหัวเข้าไปอีกนะครับ พอให้มันได้ความชื้นนะครับ พอได้ความชื้นสักหน่อยหนึ่งนะครับ มันแต่ถ้าปิดทั้งสองหัวมันก็จะไปทางทิศทางเดียวนะครับ ก็เลยมีสามหัว ให้มันชี้ไป พ่นไปคนละทางก็พอได้นะครับ ก็ก็ไม่ถึงกับชื้นแฉะมากนะครับ ก็ดูตามสภาพใบก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่มีใบ ไหนสลดหรือใบออกเหลืองนะครับ จะไม่มีใบเหลือง นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็เพิ่มเตรียมที่จะแทงยอดใหม่ออกมา เพราะใบพวกนี้มันรู้สึกเขียว แล้วก็หนานุ่มดีนะครับเนี่ยโอ้อากาศเย็นมากนะครับ วันนี้ลมแรง พอสมควรนะครับ ต้นนี้ก็ต้นใหม่ก็ได้ใบมาต้นเล็ก ๆ นะครับ ต้นก็เขาแถมมานะครับ ต้นประมาณสักศอกเดียวนะครับห้าสิบก็มาปลูกทิ้งๆไว้นะครับ หัวน้ำตรงนี้ต้องต้อง ต้องเดินท่อใหม่หมดนะครับ ผมลองดูแล้วจะปิดหัวนี้แต่หัวนั้นมันก็ไม่เหวี่ยงนะครับ ก็เลยแบบ เอาพอให้มันรักษาชีวิตทุเรียนไปก่อนนะครับ ต้นนี้ต้องต้องเดินท่อใหม่นะครับ เพราะว่ามันมันแยกแบบคือมันต่อยาวนะครับ มันต้องเป็นคู่ขนานนะครับ มันต้องเป็นลักษณะเป็นเป็นคู่ขนานนะครับ แต่อันนี้มันเป็นผมต่อมาเรื่อยๆครับ ต่อต่อต่อมาจนท้ายสุด เพราะตอนฝั่งแรกๆทางนี้ไม่ได้ปลูกนะครับ ไม่คิดจะปลูก เพราะว่าพอปลูกในส่วนอื่นๆแล้วนะครับ ทางนี้เป็นทางสุดท้ายก็เลยเอาดินมาถมก็พอถมก็เลยเห็นที่มันว่างนะครับ ก็เลยเอามาทำเป็น ในเรื่องของ ที่ทางเข้านะครับ เป็นเป็นประดับทางเข้านะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำ นะครับ ปัญหาเรื่องน้ำ ถ้ามีปัญหาเรื่องน้ำนี้ก็ใบมันก็จะไหม้นะครับ เพื่อนสมาชิกนะครับ ใบมันก็จะไหม้นะครับ เนื่องจากน้ำไม่พอนะครับ น้ำมันไม่เหวี่ยงก็ประมาณนี้ ครับ ก็ แก้ปัญหาไปก่อนนะครับเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวก็ปรับเห็นไหมครับ ใบไหม้เลยเพื่อนสมาชิก น้ำบริเวณฝั่งนี้มันไม่ได้ครับ น้ำบริเวณฝั่งนี้มันไปทิศทางเดียวนะครับ พอพอรากตัวไหนมันไม่ได้น้ำฝั่งนี้นะครับ ใบมันก็จะแห้ง ครับใบมันก็จะไหม้ ต้องต้องต้องเดินท่อใหม่อย่างเดียว ถึงจะปิดท่อใดท่อหนึ่งนะครับ มันมันก็ไปในทิศทางเดียว เราไม่มีเวลาพอที่จะมา มามาหมุนหัวมัน ก็ต้องก็ต้องประมาณนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นหัวเหวี่ยง ไม่แน่ใจว่ามันจะเหวี่ยงไหมเพราะน้ำมันเบามากนะครับ พอมันลงที่เดิมก็ไหลทิ้งไปแล้ว ออกไปถนนนะครับ ประมาณนี้ครับในเรื่องของ ปลูกในปลาย สายท่อน้ำนะครับปลายสายก็ถือว่าโอเคอยู่อันนี้มันงามมาตั้งแต่ช่วงฤดูฝนนะครับถ้าเป็นฤดูแล้งเนี่ยก็แย่อาการล่อแร่นะครับถ้าผ่านหนาวได้เนี่ยก็เก่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับไปเจอ ไปเจออากาศร้อนนะครับมีนาเมษาหนักเข้าไปอีกนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ต้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะโตเร็วนะครับตอนที่ผมเสริมดินนะครับตอนนี้ คลิปก่อนๆเมื่อเดือนก่อนนะครับรากมันมาถึงตรงนี้เลยครับ ดินพวกนี้เป็นดินขี้วัวนะครับขี้วัวหมักกับใบใบก้ามปูก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ยเป็นขี้วัวผมหมักไว้ประมาณสักสองสามเดือนนะครับแล้วผมก็เอามาเสริมเสริมเข้าไปค่อนข้างหนาอยู่พอสมควรนะครับก็คือผมเอาดินขยายโคกออกมาก่อนนะครับและหลังจากนั้นก็เอาดินปุ๋ยหมัก ทับเข้าไปอีกนะครับใส่ประมาณสักสิบ สิบ สิบ เอ่อหนึ่งถังสีก็คือยี่สิบ ยี่สิบลิตรนะครับถังสีก็เลยเอามาโปะรอบๆนะครับโคกละหนึ่งถังประมาณนะครับหมดฤดูหนาวก็จะใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ใส่ทุกฤดูนะครับ ก็ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะครับเสริมเติมที่นอกเหนือจากปุ๋ยอินทรีย์เคมีและปุ๋ยอินทรีย์ที่เรา ได้ให้นะครับแต่มันก็พอได้อยู่ครับน้ำถ้าถ้า ยิงมาอย่างนี้ก็ค่อยๆซึมผมจะยิงประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับทุก ทุกเช้านะครับตอนนี้ก็จะเป็นทุกเช้าตี ตีน้ำตลอดนะครับตีน้ำตลอดอันนี้ก็หญ้าก็รกนะครับหัวน้ำก็ยิงต้นนี้ก็ปลูกแซมมาก็ให้เขาแถมมาด้วยนะครับเล็กๆก็แตกยอดใหม่ก็ถือว่าโอเคอยู่น่าจะเกี่ยวกับสูตรปุ๋ยด้วยครับผมใส่สิบสอง สาม สาม สิบสอง สาม สามของหญิงงามนะครับก็ใส่รู้สึกว่ามันจะขยับยอดอยู่ครับสำหรับต้นนี้ก็เช่นกัน เนี่ยก็ถือว่ายอดออกดีอยู่นะครับเนี่ย สูตรนี้น่าจะดูแล้วน่าจะต้องใช้อีกนานนะครับ สูตรปุ๋ยสูตรนี้แต่ขณะเดียวกันก็ขาดแมกนีเซียมอยู่นะครับ ผมใส่ ของปุ๋ยใช้ปุ๋ยของยูท่าสิบนะครับก็เสริมเติมทางดินด้วยเพื่อรักษาพวก ที่ขาดธาตุอื่นๆพวกจุลธาตุเอ่ยพวกธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมพวกนี้นะครับก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ใบใบ ใบเก่าๆก็ปล่อยทิ้งบ้างนะครับปล่อยทิ้งก็ไม่เป็นไรก็ขอให้มันแทงยอดใหม่นะครับแล้วก็รักษายอดใหม่ให้ได้ก็ถือว่าโอเคอันนี้ก็แทงอยู่ครับ แทงยอดใหม่ออกทุกทุกอัน ทุกยอดอยู่นะครับ ครับก็รักษายอดใหม่ใบเก่าก็ปล่อยบ้างนะครับถ้าไม่มีเวลาที่จะดูแลใส่ใจเป็นพิเศษนะครับอันนี้ก็ดินผมเพิ่งเสริมเติมเข้ามานะครับ เสริมเติมเข้ามาเทไปฝั่งนั้นนะครับเพราะว่ามีมีหมามันเข้ามาก็เทดินอัดเข้าไปเพื่ออย่างน้อยๆก็ทำให้มันโคกมันกว้างขึ้นเผื่อรากมันเข้าออกมาหากินก็ ไม่ได้ทำอะไรมากครับในริมนี้เพราะเป็นทางเข้านะครับอีกไม่นานสักปีสองปีน่าจะชนสายไฟครับต้นนั้น เลย ขอบรั้วไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับฝั่งนี้ก็ปลูกเล่นๆไปนะครับก็ดูสังเกตอาการแล้วก็ทดลองยาทดลองปุ๋ยทดลองน้ำทดลองวิธีทำทดลองปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักโน่นนี้นั่นครับก็พอได้ประสบการณ์จากจาก เหล่านี้นะครับเป็นเป็นทุเรียนที่ทำการทดลองนะครับ ก็พอได้องค์ความรู้นะครับได้ประสบการณ์นะครับไปเรื่อยๆก็คงจะฝากติดตามสำหรับเช้านี้ไว้เพียงตัวนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ